4 4 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 40 41 44 42 48
แล้วก็
1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 เป็น 50 51 55 52 60
แล้วก็
10 1 10 10 2 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10 เป็น 100 10 11 เป็น 110 10 12 เป็น 120 11 1 11 11 2 2 12 11 3 3 13 11 4 4 41 5 50 51 6 60 61 7 70 71 8 80 81 9 99 11 10 เป็น 110 11 11 121 11 12 132
อ่าแล้วแม่อะไรอีก
หมดแล้ว
แถมให้อีกหนึ่งแม่เดี๋ยวป้าเลือกเอง แม่เจ็ด
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 12 7 7 49 7 8 56 7 9 63 7 10 เป็น 70 71 เป็น 77 72 เป็น 84
โอเคแล้วก็ คูณอีกห้าข้อ เจ็ด คูณสี่
32
ผิด <laughs> อ้าวอ้าว เจ็ดสี่เท่าไหร่
36
ผิด
74
เมื่อกี้ท่องอยู่เมื่อกี้
28
เออ อ้าวต้องเพิ่มแล้วต้องเพิ่มเป็น10ข้อแล้วมั้งเนี่ย
อะ
แม่เอา
ไร
หกคูณหก
6 6 49
นี่เธอแกล้งหรือเธอไม่ได้เนี่ยฮะ ทำไม
แก
หกคูณหกเท่าไหร่
54
เธอมั่วแล้ว เดี๋ยวปาให้ท่องแม่หกใหม่เลย อ่าท่องแม่หกถ้าเธอผิดเธอก็ต้องท่องแม่หก เอากระดาษกับปากกามาเขียนก็ได้ปาให้เขียนโจทย์ เนี่ยเธอก็ท่องสูตรคูณได้อยู่แต่ทำไมเธอคูณไม่ได้เนี่ยฮะ
6 6 36
7คูณ8
7 8 7 8 40โอเคแป๊บหนึ่งนะ อะไรนะ
7คูณ8
7 8 56แล้วป่ะ
ใช่ แล้วก็9คูณ3
9 3